เฮ้ยนี่ต้องขอพูดว่าอะไรนะ ช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะเฮ้ยมันเป็น energy ของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยจริงๆแหละแตงกวาถึงพูดประโยคนั้น ทุกอย่างอ่ะมันไม่เคยมีเรื่องบังเอิญบนโลกนี้นะจริงๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Awakening Guidance จากช่อง Awakening Era ภายใต้แบรนด์บ้านอิ่มสุภกะ บ้านแห่งกัลยาณมิตรที่นำความดีงามมาให้คุณจนอิ่มใจค่ะ คลิปนี้เป็น Collective Clip นะคะ เรามากันในหัวข้อที่ว่าความสุขที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณนะคะ วันนี้ก่อนที่จะ ไปเปิดไพ่กันแตงกวาขอเวลานิดนึง ถ้าเกิดใครอยากจะ skipไปได้เลยกดที่ timestamp ที่ใน description box นะคะ ส่วนใครที่อยากอยู่ด้วยกันก่อนนะคะ ก็ฟังก่อนแตงกวามีอะไรมานำเสนอนะขอเวลานิดนึงแล้วเดี๋ยวแตงกวาจะให้ดูด้วยว่าวันนี้เราจะใช้เครื่องมืออุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ เผื่อใครอยากจะแบบไปตามเนาะโอเคค่ะ ก็คือแตงกวาอยากจะมานำเสนออันนี้เป็น ที่นอนที่แบบเป็นที่นอนยางพาราแล้วเป็น เรียกว่าเป็นรูปสัตว์น่ารักอะไรแบบนี้ซึ่งเป็นของเพื่อนแตงกวาทำนะคะ ก็คือเป็นกัลยาณมิตรไม่ได้โฆษณาไม่ได้ค่าโฆษณาไม่ได้สปอนเซอร์อะไรทั้งสิ้นช่วยเพื่อนอีกแล้ว <laughs> นะคะ ซึ่ง มันน่ารักมาก แล้วก็แตงกวาจะบอกว่า คือแตงกวาให้ดูรูปก่อนให้ดูรูปก่อน มันอาจจะสะท้อนนิดนึงนะ นี่เป็นประมาณนี้ อย่างนี้ได้ไหม น่ารักไหมอ่ะดูสิ เดี๋ยวนะมันต้องเลื่อนไปทางไหน เดี๋ยวเราเห็นรูปอื่นของเรา นี่อ่ะประมาณนี้น่ารักไหมมีหลายลายนะคะ แล้วก็มีขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะ นี่น่ารักป่ะ เดี๋ยวนะ โชว์ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ใครสนใจไปที่นี่เลยนะคะ ชื่อ มีมี่ไบรท์1นะคะ MEE MIE BRI GHT 1 แคปไว้ก็ได้นะ แล้วก็ไปตามที่ไหน ไปตามที่บ้านอจก่อนก็ได้ อันดับแรก บ้านสีสีบ้านสายรุ้ง แล้วก็เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ เดี๋ยวจะไปเห็นข้อมูลอย่างอื่นเพิ่มเติมช่องทางติดต่ออะไรแบบนี้ ก็คือแตงกวาจะบอกว่า เห็นว่ามันเข้ากับหัวข้อดี คือด้วยความที่เตียงที่นอนอ่ะ มันเหมือนกับแบบทำให้เราได้มีพื้นที่ส่วนตัว จริงๆอ่ะตัวผลิตภัณฑ์นะชื่อฮักกี้ก็คือเหมือนแบบเรามีแบบพื้นที่ที่เราแบบได้นอนกอดคนที่เรารักหรือว่า นอนกอดตัวเองก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น ส่วน ชื่อของ บริษัทเขาอะก็คือมิมี่ไบรท์แต่อันเนี้ยเอาพูดง่ายๆคือฮักกี้มิมี่ไบรท์น่ารักมันเหมาะนะใครมีลูกเล็กเด็กแดงไหม <laughs> มีลูกมีหลานหรือว่าใครมีกิจการพวกประเภทแบบ คาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยมีโรงเรียนเนอร์เซอรี่โรงเรียนอนุบาลอะตังกวาว่าเหมาะมากเดี๋ยวตังกวาแบบจะไป recommend เพื่อนที่ ทำ คาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน ช่วยเขาขายของ <laughs> ช่วยเก็บคือ ตอนนี้เขากำลังเคลียร์สต็อกเพราะฉะนั้นน่ะมันจะเป็นตัวเลขพิเศษพูดอย่างนี้ละกันเนาะคือต้องพูดแบบนี้แหละเพราะว่าตังกวาลงหลายแพลตฟอร์มบางแพลตฟอร์มจะพูดรออาคาอาไม่ได้ไงก็ทำได้เท่านี้จะช่วยเขา <laughs> เนาะโอเคก็ฝากด้วยนะคะแล้วก็ อยากมีคน support แบบนี้บ้าง <laughs> ก็ฝากแบบ support แตงกวาด้วยนะ <laughs> ขอบุญกุศลครั้งนี้ส่งถึงข้าพเจ้าด้วย อะไรนะ อะไรนะวลีฮิตที่ช่วงนี้เขาชอบพูดกัน ช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ <laughs> ช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ ช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะอันนี้ไม่ได้ร้องไห้นะอันนี้แบบอ้อนเหมียว ช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ <laughs> อ้อน อ้อน ไม่อ้อนชิน <laughs> โอเคค่ะเอามาเปิดไพ่กันดีกว่าเนาะตังว่าน่าจะมี2 EP แหละ วันนี้ตังกวาอยากจะดูภาพรวมก่อนว่า ทำไมเราจะต้องแบบมีความสุขที่ซ่อนอยู่ทำไมเราไม่มีความสุขได้เลยในทันทีแสดงว่ามันอาจจะแบบมีบางอย่างที่เรามีบททดสอบหรือความท้าทายอยู่หรือเปล่าหรือว่าก่อนหน้านี้เราเจออะไรมาเพราะฉะนั้นขอดูภาพรวมแบบคร่าวๆของพลังงานช่วงที่ผ่านมาหรือช่วงนี้ของคุณด้วยพันตา Oracle ก่อนนะคะหลังจากนั้นนี่อันนี้มาใหม่อ่ะ เราจะมาใช้ด้วยกันเป็นที่แรกเลยนะในคลิปนี้ คือเป็น Box Set The Wishes Club ยังหาได้อยู่นะถ้าใครสนใจนะคะไปตามดูได้ ช่วยเขาขายเก่งจังเลยเนาะ <laughs> ใครจะช่วยเราขายบ้าง <laughs> ขายของเราบ้าง อันนี้นะคะ วันนี้ตังก็จะใช้สิ่งนี้เนื่องจากเขาเป็นหนังสือจริงๆเป็นหนังสือนะแต่ใน box set อ่ะเขามีไพ่มาด้วยก็เลยเดี๋ยวเราจะเปิดไพ่แล้วก็ในหนังสือเนี่ยตังก็จะ random สุ่มเปิดแล้วเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังคิดว่าน่าจะไปที่ EP 2นะสำหรับเล่มนี้ ตอนแรกสุดขอดูภาพรวม ของ คุณทั้งหลายที่เข้ามา ดูในคลิปนี้กันก่อนนะคะว่า พลังงานช่วงนี้หรือช่วงที่ผ่านมาอุ๊ยมันเหมือนมีอะไรบางอย่างต้องมาแบบ ช่วงนี้หรือช่วงที่ผ่านมาของคุณเป็นยังไงนะคะมันมี challenge อะไรหรือเปล่าหรือว่า หรือคุณมีความสุขดี ทำไมเราต้องมาหาความสุขที่ซ่อนอยู่ทำไมเราแบบไม่แบบ express มันออกมาได้เลยความสุขมันแบบมันไม่ได้ยากขนาดนั้นก็ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ขึ้นไพ่โจรกรรม ไม่รู้ว่าใคร ไปเจอมิจี้อะไรมาบ้างหรือเปล่าก่อนหน้านี้ Challenge ที่คุณอาจจะเจออ่ะคุณอาจจะไม่รู้นะถ้าไม่เป็นเกี่ยวกับเรื่อง เจอมิจี้เจอ ทางด้านการเงินอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นเรื่องการงานก็อาจจะรู้สึกถูกขโมยผลงานก็เป็นได้หรือถ้าเป็นความรักก็ อาจจะเจอพวกรักซ้อนรักสามเศร้ามือที่สามอะไรแบบเนี้ย คือ มันต้องมี third party อะประมาณนั้น ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพก็อาจจะแบบว่า มีอะไรที่คุณทำของหายไหม หรือแล้วเกิดอาการ <laughs> ไม่ใช่คุณทำของหาย คุณทำของหายไหมก็ได้กับสุขภาพก็คือ มีอาการหลงหลงลืมลืมไหมก็อาจจะทำของหายจากการหลงลืมของตัวเองก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่แตงกวามองว่าทิศทางอ่ะจริงๆอ่ะคุณได้รับการสนับสนุนร่วมมืออยู่ ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นจริงๆคุณก็มีความสุขอยู่พอสมควรนะเราเอาจริงๆช่วงเนี้ยถ้าเกี่ยวกับเรื่องความรักอ่ะคุณก็ดูมีเสน่ห์นะดูมีคนอยากจะเข้าหาคุณมีคนสนใจคุณอยู่เรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยดูทิศทางมันจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะจริงๆมันเป็นความสุขที่แบบคุณหาได้เลยอะไรที่มันผ่านไปแล้วที่มันสูญเสียไปแล้วที่มันถูกโจรกรรมไปแล้วก็ปล่อยวาง เนี่ย จะมีคนมาดูแลเฮ้ยนี่ต้องพูดว่าอะไรนะช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะเฮ้ยมันเป็น energy ของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยจริงๆแหละแตงกวาถึงพูดประโยคนั้น ทุกอย่างอ่ะมันไม่เคยมีเรื่องบังเอิญบนโลกนี้นะจริงๆ จะมีคนมาดูแลคุณอ่ะ นะคะแตงกวาขออีกสักหนึ่งใบแล้วกันเนาะแล้วก็คงต้องจบ EP นี้ไปก่อนเดี๋ยวมาต่อกัน EP ที่2กับ box set นะคะ นี่ไงผลผลิตมันจะงอกเงยเพราะฉะนั้นอะไรที่เสียไปแล้วปล่อยมันไปเลยค่ะให้มันเป็นอดีตให้มันเป็น past tense เราผลิตใหม่สร้างใหม่หาใหม่ ประมาณนั้นความรักเหมือนกัน <laughs> สร้างใหม่จะกับคนเดิมหรือกับคนใหม่ก็แล้วแต่ โอเคเดี๋ยวสำหรับ EP นี้แตงกวาขอฝากไว้เท่านี้ก่อนท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวบำบัด coaching จิตวิเคราะห์ความฝัน add มาที่แอดบ้านอิ่มสุภการนะคะขอขายของตัวเองหน่อยแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วย support ผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย